มาต่อกันนะครับผมมาเรียนกันต่อนะฮะ วันนี้หลังจากเมื่อวานนี้นะฮะทำเรื่องของเส้น อี เอ็ม เอ ไปแล้วนะฮะ อี เอ็ม เอ ห้า นะครับเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่เราจะใช้ในการดู ในการระบุแนวโน้มของเรานะครับ เครื่องมือถัดมาที่อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของ Bollinger Band นะครับผม Bollinger Band เนี่ย ผมพบว่าคนไทยใช้น้อยนะ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ผมผมรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ส่วนตัวก็ไม่แปลกใจด้วยเพราะว่าถ้าใครที่มีพื้นฐานมาจากตลาดหุ้นเนี่ย ผมฟันธงเลยว่า Bollinger Band ใช้กับตลาดหุ้นไทยได้ไม่ค่อยดี นะครับผม แต่เมื่อมาลองมาทดสอบใช้กับตลาด Forex เนี่ย ผมกลับว่ามองว่ามันใช้ได้ดีแล้วก็ work นะครับผม อ่ะ อย่างที่บอกนะครับว่าเราตั้งใจจะทำคลิปให้มันสั้นแล้วก็แต่ละเรื่องไม่ให้มันเยินเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะเจาะแต่ละเรื่องแบบสั้นๆกระชับกระชับนะครับผมเส้น Bollinger Band นะครับผม ก็ถ้าเราเซตขึ้นมามันจะมีค่าด้วยกันทั้งหมดสามค่านะครับผมคือ Bollinger Band บนนะครับ band กลาง band ล่างนะครับคำว่า band นะครับคำว่ากรอบหรือว่าคำว่าเส้นนะฮะทั้งสามคำนี้ผมหมายถึงสิ่งเดียวกันนะฮะบางครั้งก็อาจจะพูดว่าเส้นบนอ่าอ่าทดสอบเส้นบนของ Bollinger Band หรือว่าทดสอบ band กลางของ Bollinger Band หรือทดสอบอ่ากรอบล่างนะครับทั้งหมดนี้คือผมหมายถึงอันเดียวกัน บางทีเราพูดแล้วก็ ด้วยความเร็วนะฮะเราผมจะไม่ได้ใช้คำคำเดียวบางทีก็อาศัยอาศัยความเคยชินนะครับผมก็คือ upper band นะครับ middle band แล้วก็ lower band นะครับผม band บน band กลาง band ล่างนะครับผมเส้นบนเส้นกลางเส้นล่างนะครับกรอบบนกรอบกลางกรอบล่างทั้งหมดนี้ใช้หมดเลย ใช้ทั้งสามเส้นการใช้ Bollinger Band ของผมจะไม่ได้ใช้แค่เพียงแค่การระบุแนวโน้มใช้ในการดูเพื่อการเทรดด้วยนะครับผม การใช้ Bollinger Band เนี่ย เนื่องจากว่า ผมทำภาพมาน้อยเนาะทำของของเดิมเพราะผมไม่ได้ทำภาพใหม่ผมเอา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 ภาพเก่า นะครับผมมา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 สอนกันใหม่ภาพเก่าที่ผมเคยทำเมื่อนานมาแล้วนะฮะ นะครับผมพวกนี้เดี๋ยวอีกหน่อยจะให้ดูนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังเอาเป็นเรื่องๆไป เอาเป็นว่าวิธีการใช้ Bollinger Band หลายคนเข้าใจว่าเมื่อมันชนกรอบแล้วก็ให้เราอ่าเรียกว่าให้เรา ทำการ ซื้อขายสวนกรอบเช่นวิ่งชนกรอบบนแล้วให้เรา ขายลงมาเลยนะฮะ ความจริงไม่ถูกต้องการเล่นของ Bollinger Band เนี่ย Bollinger Band เป็นเครื่องมือที่ใช้ดูเทรนได้ส่วนหนึ่งนะครับผมแต่ผมจะเล่าให้ฟังเนาะแต่ว่าอยากจะบอกว่าวิธีการซื้อขายด้วยการใช้ Bollinger Band เนี่ยเขาใช้เมื่อนะครับไม่ใช่ว่าอ่าขอขออนุญาตใช้ภาพเดียวนะไม่ใช่ว่าราคาขึ้นมาทดสอบ band บนหรือว่า band ล่างแล้วเราจะซื้อซื้อทำการซื้อขายเลยนะ ส่วนใหญ่ความหมายก็คือการการซื้อใน Bollinger Band จะเป็นการซื้อสวน นะครับ ถ้าชนกรอบบนแปลว่าเราจะ sell ถ้าชนกรอบล่างแปลว่าเราจะ buy แต่ความจริงไม่ใช่แค่นั้น ถ้าคนเข้าใจแค่นั้นคือใช้ Bollinger Band ผิดและเจ็บตัวแน่นอน นี่คือเหตุผลที่การใช้ Bollinger Band ในตลาดหุ้นไทยไม่ได้ผล การใช้ Bollinger Band ที่ถูกต้องนะครับผมก็คือต้องการต้องให้มัน วิ่งไปชนกรอบจนเมื่อมันวิ่งเนี่ยสังเกตช่วงนี้มาชนกรอบเสร็จแล้วกลับเข้ามาในกรอบ เมื่อนั้นต้องให้มันวิ่งออกไปนอกกรอบก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามาในกรอบนะครับผม เมื่อนั้นถึงเป็นจุดที่คุณจะเสี่ยงซื้อได้ เสี่ยงซื้อได้นะฮะ เสี่ยงซื้อโดยการเสี่ยง sell ได้ ถ้าเป็นชนกรอบบนนะฮะ แล้วเมื่อมันไหลกลับเข้ามาในกรอบ คือมันวิ่งทางกรอบไปเรื่อยๆแล้วจนเมื่อไหร่มันมันหมดแรงที่จะทางกรอบแล้วมันไหลกลับเข้ามา เมื่อนั้นเราจะ sell ในกรอบบน แล้วเมื่อไหร่ที่มันจะชนกรอบล่าง ซึ่งในรูปนี้ไม่มี ไหลลงมาชนกรอบล่างนานๆ จนเมื่อมัน ตีกลับจากนอกกรอบเข้ามาในกรอบนั่นแหละ จะเป็นการ buy สวนเข้าไป แต่เราจะไม่ได้เล่นแค่นี้ เพราะว่าการ sell สวนกรอบบนแล้วก็ buy สวนกรอบล่างต้องเล่นในรูปแบบที่มันเป็นตลาด sideway นะครับผม ไม่ว่าจะ sideway ออกข้างไปเลย หรือว่าเป็นการ sideway เป็นฟันปลานะครับผม นะฮะ แต่ว่าตรงนี้ เล่าให้ฟังเกริ่นนำว่า Bollinger Band ใช้อย่างนี้ ใช้เป็นการ เล่นเมื่อมันราคามันจากชนวิ่งอ่าเรียกว่า ทางกรอบขึ้นไปแล้วย้อนกลับเข้ามาในกรอบ ถึงเราถึงค่อยมีการ สวนเทรนนะครับผม แต่ว่าอันนั้นจะเป็นลำดับถัดไปเนาะเมื่อเราจะมาเล่นด้วยการใช้ Bollinger Band Trade ในตลาด sideway นะครับผม แต่ตอนนี้เราจะมาเน้นว่าอ่าเราจะดู Bollinger Band เพื่อระบุแนวโน้มว่ามีแนวโน้มหรือไม่มีแนวโน้ม นะครับผม อ่าไปดูตัวอย่างเนาะ ครับผมอ่าผมขอใช้คู่เงิน อี ยู ยู เอส ดี แล้วกันนะครับ ค่าค่าที่ผมใช้ก็คือค่ามาตรฐานหมดเลยทุกอย่างที่ผมใช้คือค่ามาตรฐานหมดเลยนะครับ ไม่มีการใช้ค่าอ่าพิสดารอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ผมไม่มีการตั้งค่าอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งค่าส่วนใหญ่ของ Bollinger Band คืออยู่ที่ ยี่สิบ นะครับผม ยี่สิบ ศูนย์ ก็คือเป็นการ ผมจะเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะอ๋อโอเค ยังไม่เล่าแล้วกัน ยังไม่เล่าไอเดียของเขาเนาะ งงๆไปลืมๆไปหน่อยแล้วกัน <laughs> อ่า นี่คือ ยี่สิบ ศูนย์ เนาะ เดี๋ยวก่อน อ่ะโอเค อันนี้มันชิปมาสองนะ โอเค ได้เหมือนกัน คือว่าค่ามาตรฐานของเขาอะใช้ได้เลยนะครับผม กราฟนี้เป็นกราฟ อี ยู ยู เอส ดี นะครับ ผมก็เอามาทำด้นสดๆนะ เพราะผมก็อย่างที่บอกว่า หลักการเทรดมันใช้ได้อยู่แล้วนะฮะ หลักการเทรดมันใช้ได้อยู่แล้ว คือผมไม่จำเป็นต้องไปหากราฟที่มันเฉพาะเจาะจงเพื่อมาอธิบายไอเดียการเทรดของผม เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยกราฟทุกกราฟไม่ว่าจะคู่เงินไหนก็ตามอ่ะหลักการของไอเดียระบุระบบระบุแนวโน้มนี้ใช้ได้ เพียงแต่ว่าจะมีอีก ทริคหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่ารอบแต่ละรอบของเขา ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วใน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 เพจนะฮะว่าแต่ละรอบเราต้องอ่านรอบของเขาให้ออกว่าแต่ละรอบเขาวิ่งกันแบบไหน อย่างอันนี้นะฮะ อย่างอันนี้ตัวอย่างอันนี้นะ รอบนี้มันขึ้นมาอย่างมีแนวโน้มชัดเจนนะครับผม สังเกตไหมครับ อย่างอย่างรอบนี้ขึ้นเป็นฟันปลาแกว่งขึ้นลงเป็นฟันปลาเราต้องสามารถระบุได้ว่าแต่ละรอบตลาดกำลังทำแบบไหนอยู่ นะครับผม อ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่อง Bollinger Band ก่อนนะ จากเมื่อวานที่เรามีเรื่องของอ่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้า อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ อี เอ็ม เอ ห้า นะ อ่า ในการระบุแนวโน้ม วันนี้เราจะมาดู Bollinger Band ว่าเราจะใช้ Bollinger Band เป็นเครื่องช่วยระบุแนวโน้มได้ยังไงนะครับผม หลักๆง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับเบื้องต้นนะเพื่อใช้การระบุแนวโน้มเป็นหลักนะยังไม่ได้ใช้เพื่อการเทรดนะครับผม Bollinger Band จะเป็นขาขึ้นเมื่อมันอยู่ เหนือแบนด์กลางขึ้นไป นะครับอยู่แบนด์กลางขึ้นไปนะ อันนี้เรายังไม่ได้ใช้ควบคู่กับเส้น อี เอ็ม เอ ห้า นะครับถ้าเดี๋ยวใช้คู่กับเส้น อี เอ็ม เอ ห้า เดี๋ยวคิดว่าคลิปถัดไปจะเอามารวมกับเส้น อี เอ็ม เอ ห้า แล้วกันคลิปนี้ขอเป็น Bollinger Band ก่อนนะครับผม นี่นะฮะ เราจะระบุเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ก็ต่อเมื่อราคามัน วิ่งอยู่เหนือกรอบบนของ Bollinger Band นะครับผมถ้าใน Bollinger Band อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีแนวโน้มขาขึ้นหมด แต่แค่นี้ไม่พอสำหรับเราต้องมีเส้น อี เอ็ม เอ ห้า ควบคู่ไปด้วย อ่าอันนี้คือการเอาสองเครื่องมือมารวมกันนะฮะแต่ตอนนี้ขอดูแค่ E อ่า Bollinger Band ก่อน ราคาวิ่งอยู่เหนือกรอบบนตลอดนี่คือมีแนวโน้มขาขึ้นถ้าราคาแกว่งขึ้นลงระหว่างเส้นกลางนี่คือไม่มีแนวโน้มหรือเป็นตลาด sideway นะครับ นะสังเกตนะอันนี้นี้เป็น sideway หมดเลยเนาะ นะครับผม ถ้าเป็นอันนี้ก็เป็นถ้าช่วงนี้ก็จะถือว่าเป็นช่วงที่มีแนวโน้มนะครับ ขาขึ้นยาวไปเลยนะครับอยู่เหนือกรอบแบนกลางนะครับผมก็ค่อยไล่ไล่ไล่ของลูกศรไปเนาะสังเกตนะฮะ อย่างตรงนี้นะครับตรงนี้จากกรอบล่างมาชนกรอบกลางสำหรับ Bollinger Band ยังไม่ถือว่าเป็นการ มีแนวโน้มขาขึ้นนะเขาเป็นการแค่แกว่งอยู่ในกรอบแต่เมื่อมันผ่านเส้นกลางไปแล้วเนี่ยแล้วมันยืนเหนือเส้นกลางได้ตลอดนี่สำหรับ Bollinger Band ถึงจะเรียกว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้น เช่นเดียวกันกับเส้นตรงนี้นะฮะเมื่อมันอยู่ใต้เส้น Bollinger Band เส้นกลางเนี่ยอย่างต่อเนื่องเนี่ยแล้วก็ถ่างกรอบมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเรียกว่าเป็นแนวโน้มขาลงใน Bollinger Band นะผม ขอขึ้นเครื่องหมายคำพูดว่าใน Bollinger Band สำหรับเราในระบบระบุแนวโน้มของเราเราจะมีเส้น อี เอ็ม เอ ห้า มาใช้ควบคู่กัน นะครับผม และจะมีเส้นแนวโน้มด้วยนะครับหรือ trend line ซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่เอามาบวกกันไปเรื่อยๆทีละเครื่องมือนะ แต่หลักๆคือการระบุแนวโน้มนะครับ การระบุแนวโน้มจะใช้ สาม เครื่องมือหลักคือ อี เอ ห้า Bollinger Band แล้วก็เส้น Trend Line นะครับผม อ่ะ วันนี้เราดูแค่ตรงนี้ก่อนเนาะ เราไปดูลองตัวอย่างอื่นบ้าง เมื่อกี้กราฟ day เนาะ กราฟ day ใน อี ยู อ่า อันนี้เราไปดู อ่า กันนะ ครับหนึ่งบางเพจก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ ก็เลยอาจจะกดเครื่องมือช้าหน่อยหนึ่ง BB ผมไปไหน <laughs> สักครู่นะครับ ใครเจอมั่งเนี่ย ทำไมมันข้าม BB อ๋อ balance โอเค เจอละ โอเค อ่ะ นี่ยี่สิบศูนย์ เอ๊ะ อ่ะ ยี่ อ่ะ ยี่สิบสองเหมือนกันเหรอ กันนะ ทำไม่ได้ละ โอเค อ่า นี่นะครับ นี่ทองนะฮะ นี่กราฟอะไรหนอ ช่วยผมดูหน่อย อ่ะ กราฟ day เหมือนกัน นี่นะคะ กราฟทองนะครับ ราคาปัจจุบันนะฮะ ตั้งแต่โซนนี้นะครับ มีเป็นแนวโน้มขาขึ้นใน Bollinger Band นะ เล่นอยู่เหนือกรอบบนของ Bollinger Band ตลอดเลย สังเกตไหม เอ๊ะ กรอบกลางของ Bollinger Band คือราคาจะแกว่งระหว่างกรอบกลางกับกรอบบนนะครับผม อันนี้คือมีแนวโน้ม เป็นแนวโน้มขาขึ้นใน Bollinger Band นะ ยังไม่ใช่ระบบระบุแนวโน้มของเรานะ ถ้าในระบบระบุแนวโน้มของเราเมื่อมีเส้น อี เอ ห้า เข้ามาแล้วมันวิ่งอย่างเงี้ย เราจะเรียกว่าไม่มีแนวโน้มนะ เราจะเรียกว่าเป็น sideway อธิบายคร่าวๆ ถ้าในระบบระบุแนวโน้มของเราเนี่ยกราฟนี้ชัดดี เส้น อี เอ ห้า มันจะตัดขึ้นขึ้นลงลงในเส้น อี เอ ห้า เราแน่นอน ดูจากกราฟนี้ก็รู้แล้วนะฮะ เมื่อเราระบุว่าไม่มีแนวโน้มการเทรดของเราเราจะไม่เทรดด้วยการ run trend ยาวๆ อย่างเงี้ย เราก็ต้องอ่านให้ออกว่ามันเป็นการขึ้นแบบซิกแซกนะ แต่รูปนี้ก็ซิกแซกแบบดูไม่ค่อยดูยากเนาะ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นฟัน อ่า ไม่ได้เป็นฟันปลาแบบดูชัดๆ เมื่อเราระบุว่าไม่มีแนวโน้ม เราต้องเทรดด้วยระบบของระบุไม่มีด้วยรูปแบบที่ของตลาดไม่มีแนวโน้ม ซึ่งการเทรดในรูปแบบของตลาดไม่มีแนวโน้ม หนึ่งในเครื่องมือสำคัญก็คือ Bollinger Band เข้าใจไหมฮะ เมื่อเรามองอย่างเงี้ย อย่างกรณีนี้ถ้าเรามองว่าเราระบุไม่ไม่มีแนวโน้มนะ ไม่มีแนวโน้มในระบบระบุแนวโน้มของเรา แต่มันมีแนวโน้มของ Bollinger Band สังเกตไหม ถ้าเราระบุว่าไม่มีแนวโน้มในระบบระบุแนวโน้มของเรานะครับ เมื่อนั้นเราจะมาเทรดด้วย Bollinger Band ครับ เราจะเทรดกรอบบน กรอบกลาง กรอบบน กรอบกลางนะครับ กรอบบน อ่ะ กรอบบน อี เอ ห้า กรอบล่าง กรอบกลาง กรอบบน อี เอ็ม เอ ห้า กรอบกลางนะฮะ ก็คือใช้ สาม เส้นนี้ เราจะเหมือนกับจะมีเส้น อี เอ็ม เอ ห้า เป็นอีกเส้นหนึ่ง เพื่อเลี้ยงเพื่อเราดูกรอบของเขาการวิ่ง อย่างโซนเนี้ยให้เดาก็เดาได้เลยว่าอ่าโซนนี้จะวิ่งอยู่ในเส้น อี เอ็ม เอ ห้า แต่โซนนี้หลุด อี เอ็ม เอ ห้า แน่นอน แต่ลงมาไม่ถึง band กลาง เราจะมีวิธีดูยังไง ถึงเวลาจริงๆ เราจะมีการ drop time frame นะฮะ คือทั้งหมดเครื่องมือที่ผมบอกเนี่ยจริงๆ ใช้ใช้หลักๆ ก็คือ อี เอ็ม เอ ห้า Bollinger Band แล้วก็ใช้การ drop time frame นี่คือเครื่องมือหลัก แต่เครื่องมือรองก็คืออ่า trend line แล้วก็รูปแบบราคาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น horizontal line นะครับผม หรือว่า pattern ซ้ำๆของมันคือ Wyckoff Logic หรืออ่าดาวอ่าอ่าอ่า Elliott Wave นะครับผม มันจะมีรูปแบบซ้ำๆให้เราสังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตอย่างนี้อ่าเนี่ยมันมีรูปแบบซ้ำๆของผมหมดเลยนะฮะ แต่ยังไม่เล่าเพราะเดี๋ยวจะสับสนว่าวันนี้เราจะมาคุยเฉพาะอ่า Bollinger Band นะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ให้แยกระหว่างแนวโน้มมีแนวโน้มขาขึ้นหรือมีแนวโน้มขาลงของ Bollinger Band แยกออกไปสำหรับตัวเขาหนึ่ง แล้วก็การระบุแนวโน้มของเรานะฮะของระบบระบุแนวโน้มของผมเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่ง คนละความหมายกันนะครับผม อันนี้เราให้ดู Bollinger Band ว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นใน Bollinger Band นะ อันนี้เป็นแนวโน้มขาลงใน Bollinger Band นะอ่านะครับผม แต่อันนี้จะไม่ใช่แนวโน้มขาลงในระบบระบุแนวโน้มของผม อันนี้ก็จะไม่ใช่แนวโน้มขาขึ้นในระบบระบุแนวโน้มของผม ทั้งสองอันนี้ในระบบระบุแนวโน้มมันจะออกมาเป็นอ่าเป็นไม่มีแนวโน้ม เมื่อเป็นไม่มีแนวโน้มเราจะเล่นด้วยการ sideway นะครับผม พอเราระบุว่าไม่มีแนวโน้มเราเล่นด้วยการ sideway ปุ๊บ เราใช้อะไรในในการดูกรอบ sideway นะฮะ ผมก็จะเล่าให้ฟังว่า อ๋อ เราจะมาใช้ Bollinger Band ดูในการเทรด ในเมื่อเราระบุว่าไม่มีแนวโน้ม ในระบบระบุแนวโน้มของผมนะ เราก็จะมาเทรดด้วยการเล่นว่าเขาเป็น sideway เพียงแต่ว่า sideway ของของผมเนี่ย มันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องแกว่งออกข้าง เป็นเป็นเป็นเส้นขนานนะไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้ไปแฝงแบ่งอ่าแกว่งเป็นฟันปลาออกข้างอย่างเดียว มันแกว่งเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ย เป็นฟันปลาขาขึ้นก็ได้ หรือเป็นฟันปลาขาลงก็ได้นะครับผมคำว่า sideway ของผมไม่ใช่หมายความว่าอ่ามันต้องออกแบบหนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อย ห้าร้อย ตลอดไม่จำเป็นมันอาจจะเป็นหนึ่งร้อย ห้าร้อย สองร้อย หกร้อย สามร้อย เจ็ดร้อย อย่างนี้ก็ได้เป็นฟันปลานึกออกไหมฮะอ่านี่คือระบบระบุแนวโน้มของผมนะครับผมผมใช้ว่าของผมนะอ่าขอให้เข้าใจตรงนี้นิดนึงเอาเป็นว่าตรงนี้ยกตัวอย่างของของการใช้ Bollinger Band ดูนะว่า Bollinger Band แบบไหนมีแนวโน้มแบบไหนไม่มีแนวโน้มเอ้ยแบบไหนมีแนวโน้มขาขึ้นแบบไหนเป็นแนวโน้มขาลงใน Bollinger Band นะฮะแล้วเดี๋ยวเมื่อเราเอามาประกอบกับเส้น อี เอ็ม เอ ห้า เราจะได้ไอเดียเทรดเพิ่มขึ้นนะครับผมโอเค คลิปนี้อุ้ย สิบห้า นาทีแน่สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ